พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ปรากฏพระธรรมกาย เป็นรูปพระนาคาชุนโพธิสัตว์ เพื่อคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม และปราบปรามเหล่าศัตรูคู่อริ หากพระคุณเจ้าสร้างข้าพเจ้าไว้ณม่อนแห่งนี้ พระคุณเจ้าจะสร้างสิ่งไหน ข้าพเจ้าจะช่วยพระคุณเจ้าสร้างให้สำเร็จทุกประการ กองพระโพธิสัตว์ของเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน
ขณะนี้ยมทูตได้มารับเราแล้วจริงๆนะคะทุกคน มาดามแม่นจริงๆเลย
นะ
เห็นไหม
เห็นหรือเปล่า
ไซส์23นะคะ
ที่ทำผ้าป่า
อ๋อ
หลวงตามาพระปางเปิดโลกอะมันมองไม่เห็นนะสิ
แชร์เป็นรถเข็นใหญ่ๆวางไว้ได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาไปโหลดให้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตรงล็อกไหนเอ่ยรถเข็นนี่ใช่ไหมคะ
ใช่รถเข็น
อีก9นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็จะไปถึงที่ม่อนพญานาคกันแล้วนะทุกคนอุ้ย5นาที
5 นาทีเราจะถึงวัดป่าพุทธชินวงศาราม
ไม่เป็นไร
ตื่นเต้นไง
จุดหมายของคุณอยู่
กรวดน้ำมาที่ม่อนนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณเศียรนะคะ และบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณหางนะคะ
ก็เป็นบริเวณที่เรากำลังจะยกนะคะพระปางเปิดโลกขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นส่วนหางนะถ้ำโพธิญาณนะคะ แล้วก็เป็นตรงส่วนหัวนะโมทนาสาธุกับมาดามจอยด้วยนะคะ
ดูแดดดูแดดโอ้โหเมฆเห็นแดดไหม ไม่เห็น อุ้ยเป็นปู่เลยอะ ดูดิ ว้าวดอกไม้มาแล้ว อุ้ย เรามาดูก่อนใคร และบริเวณงาน ที่จัดงาน และนางรำ ด้านหลังก็เป็นองค์สัตนาคราชพญามุจลินนะคะงดงามมากก็เป็นซุ้มในงานนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ถ้ำโพธิญาณนะคะ ที่เราเคยเห็นกันพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานพรนะคะ ก็โอเคค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่นะคะก็คือถ้ำภาวนาโพธิญาณวัดป่าพุทธชินวงศารามนะคะ
นี่ เราก็จะเดินมาเดี๋ยวพี่ลองตกบอกตัวเองไว้ ทั้งหมดรอบครบหนึ่งรอบฉันวนให้ด้วยฉันเองสวัสดีค่ะปู ทุกคนดู องค์สัตนาคราพญามุจลินค่ะหนูมาดังในตัวท่านแล้วค่ะ นี่เป็นพีเตอร์ เดินเข้าไป มีความแบบ ถ้ำมากแต่เป็นถ้ำซีเมนต์ <laughs> แล้วมีความแบบ ต้องอับกว่านี้นะคะ ตอนนี้ปู่ก็พยายามใช้ฝนให้กลิ่นในนี้เหมือนถ้ำ บันไดชันมาก ชันจริงๆก็ค่ะ โอ้ยไม่แตกนะ ใช่ค่ะ โอ้ธรรมชาติมากแลดูแบบ เดินเดินค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างในนะคะ ดูข้างในใช่ว่ามี ใช่ค่ะขออนุญาตปู่แล้ว ก็จะไปดู ในห้องปฏิบัติธรรมนะสมาธิใช่พอต้องถ่ายรูป นี่นะคะ ถึงตีนภูเขาเหรออันนี้ วิวเหมือนรถไฟ ตื่นมานั่งสมาธิแล้วก็คือ
แจ๋วอ่ะ
เห็น
ใช่
อาร์ตด้วย มาวันเดียวนี่ฉันจะเดินข้างในข้างนอกไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่รอบนอกนะคะ ขององค์ปู่สัตตนาคราชพญามุจลินนี้ลำตัวยาวแบบ พระพุทธเศรษฐีนวโกฏ
ขายวิวอีกแล้วนะคะ
ด้านข้างนะคะ องค์ปู่สัตตนาคราชพญามุจลินสวยมาก
เหมือนตรงนั้นจะเป็นแบบเหมือนหุบเขาเลยเนาะ บ่อน้ำ เรียว นี่เป็นแบบกุฏิแรกๆอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณปู่แสงจันทร์คุณย่ามณีจันทร์ บันไดเขาอยู่ตรงนี้ไงหนู
ในการเป็นมนุษย์ ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนานะจ๊ะ
ขมากรรมหากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ผิดพลาดประการใดด้วยกายวาจาด้วยใจก็ดี ก่อให้เกิดเป็นกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม ทั้งต่อคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ผมมาครึ่งทาง จริงๆเลยมาดามจอย Design by Suzy นะคะ สวยมากจริงๆ ใครจะมาจับหัวน้องก็ได้นะคะ พี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรคือแบบ อะไรนี่คือเขาจับหัวเลยนะ ต้องเป็นนางรำที่สวยที่สุดในประเทศไทยมานะจ๊ะ นี่แหละ จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย คนที่ทำผมให้เหมือนเราไม่ทำผม สวยใจสั่น สวยมาก
คุณจินนิพาต้อยมณีบำรุงพระพุทธศาสนา
สวยค่ะ พระโพธิสัตว์ค่ะ พระพุทธคนค่ะ
ต่อไปเป็นการกระทำอันตริยบูชาครับกราบเรนาพระครูวิจิตรสรการมนตรีขึ้นไปนะ ผู้ที่เป็นข้าราชการก็ได้เลื่อนยศเงินเดือนขึ้น พ่อค้าประชาชนนั้นก็จะมีความ
สาธุ
ครับได้ยินได้ยินได้ยินนะ
พระโพธิสัตว์จะต้องมาทีหลังนะคะ เพราะว่าท่านจะพาผู้คนไปสู่นิพพานก่อนนะคะ ให้อย่างนี้แล้วก็สาดให้อย่างเดียว เดี๋ยวเราตัดเองค่ะ
เอารีบปล่อยเลยนะครับ <laughs> ใจเย็นนะคิดนิดหนึ่งคิดหนึ่งก่อนนะครับ แหม ทำเป็นทำท่าคิดนิดหนึ่งก่อนนะครับ
วันนี้ก็ เสร็จพิธีแล้วนะคะ6 โมง แต่ว่า ตอนนี้น้องปุ้ยก็ยังไม่ได้รำนะคะ ถ้ารำเสร็จแล้วเธอจะรีบกลับใช่ไหมคะ
อยากจะไปกินปลาเผาค่ะ
จะได้รำตอนไหนคะ
ตอนก่อนเวียนเทียนค่ะ เป็นพุทธบูชาแด่องค์ปู่มุจลิน
โอ้โห เราไม่สวยเลยเนาะ เอาให้สวยสุดชีวิตเลยเนาะรอมาทั้งวันแล้วเนี่ย นางรำเราอยู่ที่นั่น
ลูกขอย่อขันกราบไหว้นอบน้อมพ่อปู่กับย่า ลูกหลาน หลานน้อย ขอขึ้นรำถวายปู่ถวายย่า เป็นมงคลแก่ดวงชีวิต หลานน้อยนี้มีแต่ขันห้า ธูปเทียนมาลาย่อขึ้นใส่หัว กราบไหว้แล้วขอพรให้ปู่กับย่า ลงมาซอยเจิมซอยผูก
มาถวายพระโบ สา โบ สาคุณพระพุทธ โบ สาคุณพระพุทธ ที่ได้ตาสโร มา ที่ได้ตาสโร มา โบ สา
ค่ะทุกคน มาค่ะกลับบ้านกับมาดามจอย Welcome to ดอนเมือง
กลับพอ
ขาไปพี่ถ่ายขากลับถ่าย บ้านแล้วนะคะ
มนตรี